สวัสดีครับ Tep วิ่งชีพนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงงานวิ่งระดับ ultra นะครับ คือเป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจมากๆนะ คือเป็นงานวิ่ง Thailand Ultra Marathon สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ ที่มอเกษตรกำแพงแสนนะครับ ก็จะมีการแข่งสองระยะนะครับ ก็คือระยะ หนึ่งร้อยเค ระยะ หกสิบเค นะครับ ซึ่งตัวผมลงระยะ หกสิบเค นะ ความพิเศษของมันคือระยะ หนึ่งร้อยเค เนี่ยเขาจะคัดตัวทีมชาติ คือเป็นตัวแทนนะครับ ทีมชาติ สาม คนสำหรับผู้ชายต้องวิ่งต่ำกว่า เจ็ดชั่วโมงสี่สิบห้า แล้วก็ผู้หญิง สาม คนเหมือนกัน ต้องวิ่งต่ำกว่า เก้า ชั่วโมงครึ่งนะ เพราะฉะนั้นคือผมว่ามันน่าจะดึงดูดขาแรงทั่วประเทศได้ดีนะ เพราะว่ารางวัลมันค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับมีพิเศษคือผมจะมาแจกเสื้อ สอง ตัวนะครับ ระหว่างตัวเนี้ยสีดำนะครับ แขนสั้น ผมมีแค่ไซส์ L นะครับ กับตัวนี้ที่เป็นเสื้อกล้ามสีขาวนะครับ นี่ครับ ก็จะมีทั้งไซส์ M และไซส์ L นะครับ กติกาง่ายๆครับ ไม่ยากเลยก็คือให้เพื่อนๆทายผลว่า ผมวิ่งระยะ หกสิบเค เนี่ย จบภายในกี่ชั่วโมง กี่นาที แล้วก็กี่วินาทีเนาะ แค่คอมเมนต์เข้ามานะในคลิปนี้นะครับ ใต้ใต้คลิปนะ แล้วก็มีข้อแม้อีก สอง ข้อคือต้องกด subscribe ช่องนะ แล้วก็ต้องกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยเนาะ ก็ทายผลได้จนถึงวันอาทิตย์ตอนเช้านะครับ แล้วก็ผมจะมีคอมเมนต์ใต้คลิปว่าปิดรับการทายผลเนาะ แล้วก็ประมาณช่วงเย็นอาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงว่าใครได้รางวัลไปเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะประกาศ Official Time ว่าผมวิ่งได้เท่าไหร่ด้วยเนาะ เอาเวลาจากสนามนะครับ เวลาจากผู้จัดนะว่าเราจะมี Official Time ว่าเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อในคลิปถัดไปนะครับ ในวันอาทิตย์ตอนเย็น โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาพูดถึงการเตรียมความพร้อมเนาะ แล้วก็การความน่าจะเป็นของผมนะว่าจะสามารถจบได้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นไกด์ให้เพื่อนๆนะ ก็จริงๆผมไม่ได้ซ้อมสนามนี้ตั้งแต่แรกเนาะ สนามเนี้ยสมัครทีหลัง เพราะว่าผมซ้อมจริงๆจังเพื่อไปเขาค้อ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละพอเราซ้อมเข้าโปรแกรมใช่ไหมเพื่อไปเขาค้อ แล้วผมมองว่าพักอีกสองอาทิตย์เพื่อมาแข่งสนามเนี้ยมันก็ยังมีความฟิตต่อเนื่องได้อยู่ ก็เลยเออโอเคงั้นก็สมัครเลยดีกว่า ซึ่งเขาค้อก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่า กุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยผมวิ่งประมาณเท่าไหร่นะก็คืออ่าโดยเฉลี่ยนะสี่เดือนเนี่ยผมวิ่งประมาณ week ละหกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบโลเนาะช่วง peak สุดเลยก็คือช่วงเมษาวิ่งได้ประมาณ week ละ แปดสิบห้าถึงแปดสิบแปดโลเนาะแล้วก็ long run ที่เป็นระยะเกินสามสิบก็จะมีสองครั้งเนาะก็คือช่วงช่วงปลายเมษาต้นพฤษภาเนี่ยสามสิบสามกับสามสิบห้าเนาะแล้วก็เขาค้อมาราธอนคือระยะไกลสุดที่ผมวิ่งมาแล้วแหละก็คือ สี่สิบห้าเค เนาะเพราะฉะนั้นอ๋ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปวิ่งมา ยี่สิบหกเค นะครับเป็น long run pace ประมาณห้าต้นๆเนาะก็ถือว่า ความฟิตผมรู้สึกว่าผมยังมีอยู่เยอะเหมือนเดิมนะ เพราะว่า เขาค้อเนี่ยผมวิ่งด้วยความเร็วที่เป็นแข่งมาราธอนอะแล้วก็อยู่ใน race นาน ก็เป็นการฝึก ให้ร่างกายมีความทนทานมากขึ้นเนาะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเดือนหนึ่งที่แล้วอ่ะผมจะติดโควิด แต่ตอนนี้ผมว่าผมเริ่ม มีความฟิตกลับคืนมาละเนาะเพราะฉะนั้น แผนการวิ่งของผมเนี่ย น่าจะวิ่งประมาณ pace ห้าหนึ่งถึงห้าสามเนาะประมาณนี้แหละครับคร่าวๆนะ มาดูกันที่ตัวสนามนะครับว่าแผนผังเป็นยังไงเนาะคือสนามเนี้ยคือวิ่งรอบมอเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้น ถนนที่ค่อนข้างจะแฟลตนะก็จะมีร่มบ้างมีแดดบ้างนะครับประปรายเนาะแล้วก็ เราจะวิ่งเป็น loop คือรอบหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบสี่จุดสี่ กิโล แต่ว่าเราวิ่ง หกสิบเค มันจะแบ่งเป็นสี่รอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นรอบแรกจะวิ่งจะวิ่งเยอะหน่อย คือเขาจะให้วิ่งเข้าไปในมอก่อน แล้วก็วิ่งออกมาเพื่อเข้าสู่อ่า loop ใหญ่เนาะก็จะได้ระยะทางประมาณ สิบหกจุดหก กิโลโดยประมาณนะครับ ก็ ในระหว่างวิ่งหนึ่งรอบเนี่ยมันจะมีจุดให้น้ำประมาณ หกถึงเจ็ด จุดรวมกับจุด ซี พี หลักด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกสองโลก็มีน้ำมีเกลือแร่อ่ะเกลือแร่อาจจะมีทุกสี่โลแต่ว่าน้ำมีทุกจุดแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้น เป็นการวิ่งที่ค่อนข้างจะง่ายแทบไม่ต้องถือไม่ต้องพกอะไรเลยเนาะ ก็แค่ วิ่งวิ่งด้วยอ่านั่นแหละครับตัวเบาแล้วก็ไปหยิบน้ำในจุดให้น้ำเนาะ เออเพราะฉะนั้นการวิ่งน่าจะวางแผนง่ายมาก แล้วก็อ่ะรอบแรก สิบหกเค ใช่ไหมรอบรอบแรกเราก็สามารถมาจุด support เนี่ยก็จะมีทีม support ให้เราว่าเออถ้าเราอยากเติม เกลือแร่เราอยากเติมเจลเราอยากเติมอาอาหารที่เราเตรียมมาก็สามารถเตรียมได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะวางแผนง่ายนะสนามนี้อ่ะรอบแรก สิบหก จุด กว่า K ใช่ไหมรอบสองก็ สิบสี่จุดหก รอบสามก็ สิบสี่จุดหก รอบสุดท้ายก็ สิบสี่จุดหก แล้วก็จะมีอีก ห้าสิบ เมตรให้วิ่งเข้าเส้นชัยเนาะก็เป็นสนามที่ น่าจะทำเวลาได้ดีครับแล้วก็น่าจะวางแผนการวิ่งได้ดีด้วย ผมตั้งเป้าไว้แล้วว่าเข้า ซี พี สามครั้งเนี่ย คงไม่เกินครั้งละสองนาทีนะ แล้วก็ ตั้งเป้าว่าจะวิ่งที่บอกว่าเพชร ห้าหนึ่งถึงห้าสาม ก็พยายามจะคุมให้ได้นะครับ แต่ก็ต้องดูแหละว่า เราจะยืนระยะได้ถึงรอบสามรอบสี่ไหม สองรอบแรกน่าจะโอเคแหละรอบสามรอบสี่ต้องมาดูอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมวางแผนไว้คือผมใช้รองเท้าคู่นี้นะเป็นของ อ่า Endorphin Elite ของ Saucony นะครับ ผมเคยใช้มาแล้ว สามสิบห้าเค นะวิ่ง long run นะก็ถือว่าเออมันวิ่งมันวิ่งไหลแล้วก็วิ่งค่อนข้างจะ rolling ได้ดีนะผมว่ามันน่าจะเหมาะกับการวิ่งระยะไกลๆแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะกัดเท้าเสียดสีหน้าเท้าไหมอันนี้ไม่ไม่รู้ต้องไปลองผมก็เลยเนี่ยแหละครับมีอีกคู่หนึ่งคือ เอา Adios Pro สาม ไปเผื่อเนาะเป็นเป็นคู่สำรองคือถ้าคู่นี้มีปัญหาก็ก็เปลี่ยนเนาะ ประมาณนี้ครับก็ดูแล้ว คาดว่าสับหก หกชั่วโมงครับต่ำกว่าหกชั่วโมงน่าจะมีแน่ๆแหละน่าจะได้แหละ แล้วก็ห้าเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ผมเดานะอ่า ระหว่าง ห้า ชั่วโมงครึ่งถึง หก ชั่วโมงเนี่ยอยู่ในช่วงนี้แหละ แต่ว่าถ้าได้ต่ำกว่านี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสเนาะ แต่ถ้าได้แย่กว่านี้ก็ถือว่าเฟลนะ ก็ประมาณนี้นี่คือ แผนที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ฝากเชียร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ โอ้ นาทีประวัติศาสตร์ครับ น้ำตาสิไหล ไม่ถึงสักที อ่ะ โค้งสุดท้ายแล้วครับ โอ้ สุดจริง สุดจริงๆ อีกนิดเดียวครับ สองร้อยเมตร ปลอบใจตัวเอง อ่า สุดจริง อ่า อ่า เอาเนาะ ขอบคุณครับ ครับ ที่ประสาท ตาสิไหล ขอบคุณครับ ไปทางไหนครับ
หรือภาษาญี่ปุ่น พาม มาอีกท่านนะคะ หมายเลขที่ออกนะคะ หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้านะคะหนึ่งร้อยกิโลเมตรชาย
ขอบคุณครับ มาแล้ว
คุณจุธานะคะชาวะวัฒชัยหนูอ่านภาษาหนูอ่านอะไรของพี่ก็ไม่รู้เนี่ยหนูขอโทษ
ขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าพี่ชื่อจุธาค่ะ จุธาเทพนะคะ เทพอัลตร้า
อ่า
ยินดีด้วยค่ะ หนึ่งร้อยกิโลเมตรวันนี้พี่ทำสำเร็จแล้ว
อ่า ที่ประสาท
นี่แหละพี่พี่เขาก็ซิบว่าปีนี้นะคะ
โอ้
ยากกว่า
ถึงแล้วครับ
ยากกว่าปีก่อน นะคะเพราะว่านะคะเราก็มีเบิกทางนะคะเป็นความตั้งใจของคุณแล้วก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของความปลอดภัยในเส้นทางการวิ่งด้วยนะคะ
ถึงแล้วครับ
และถัดไปนะคะอันดับ ไม่ใช่อันดับหมายเลขที่ออก เจ็ดสองสาม นะคะ คุณธีรยุทธ์กล่อมทองค่ะยินดีด้วยค่ะ
Finisher หนึ่งร้อยกิโลนะครับ